สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina ในตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ด นะครับ เรื่องของ les sons ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ โดยอ้างอิงจากหลักเกณฑ์การทับศัพท์ภาษาฝรั่งเศสของราชบัณฑิตยสถานนะครับ ก็คือเป็นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะเสียงที่เราจะมารู้จักกันก็คือเสียงเฟอนะครับ เป็นเสียงไม่ก้อง ที่จริงต้องคู่กับเสียงเวนะครับ แต่ว่ามาดูเสียงเฟอตรงนี้ก่อนว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งต้นพยางค์นะครับ ตำแหน่งต้นพยางค์เราก็จะเขียนโดยมี F อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วมีขีดแบบนี้แสดงว่าอยู่ต้นพยางค์นะครับ ในตำแหน่งต้นพยางค์เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นพยัญชนะ la consonne นะครับ แล้วก็ initiale นะฮะ la consonne initiale นะครับ ในตำแหน่งต้นพยางค์นะครับ ก็คือ la แล้วก็ consonne la consonne นะครับ แล้วก็ initiale ครับ ในตำแหน่งพยัญชนะต้นพยางค์เนี่ยตัวอักษรไทยก็เขียนด้วย for fun นะครับ รูปเขียนเป็นตัว F นะครับ ตัวอย่างของเราเขายกตัวอย่างท่านยกตัวอย่างว่า fille นะครับ เราก็จะออกเสียงว่า fille นะ fille ทีนี้เวลาท่านทับศัพท์เนี่ยท่านก็จะทับศัพท์ด้วยคำว่า for fun นะครับ for fun สระอียยักษ์กรันนะครับ fille ต่อไปเสียง F ในตำแหน่งกลางพยางค์นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างสระเนี่ยซึ่งเราจะเรียกว่า la consonne พยัญชนะนะฮะ intervocalique นะฮะก็คือพยัญชนะที่อยู่ระหว่างสระนั่นเองนะฮะอยู่ระหว่างพยางค์นั่นเอง เราก็จะเรียกว่า la consonne นะครับ แล้วก็เป็น inter นะครับ แล้วก็เป็น vocalique ซึ่งเราก็จะมีอักษรไทยเนี่ยเขียนด้วย for fun นะครับ รูปเขียนจะมี the F นะครับ F สองตัว ตัวอย่างของเรานะครับ ท่านก็ให้ตัวอย่างด้วยคำว่า effet นะครับ เราก็จะเขียนด้วยคำว่า effet นะครับ effet effet นะครับ มีสองพยางค์นะฮะ เวลาทับศัพท์เนี่ยท่านก็จะทับศัพท์ด้วยคำว่า a นะ a แล้วก็ faire ครับ effet ต่อไปในตำแหน่งต้นพยางค์นะครับ โดยใช้รูปเขียน for fun แต่ว่ารูปเขียนภาษาฝรั่งเศสจะเป็น P H นะครับ ตัวอย่างของเราที่เจอกันทุกครั้งนั่นก็คือภาพถ่ายใช่ไหมครับ เราก็จะได้คำว่า photo นะครับ ซึ่งเวลาถ่ายทอดเสียงเราก็ถ่ายทอดเสียงเป็นเอ่อ photo photo นะครับ เวลาทับศัพท์นั้นเราก็จะถ่ายทอดเสียงว่า for แล้วก็ to นะครับ photo ถ้า F อยู่ในตำแหน่งพยัญชนะสะกดนะครับ หรือเป็นชนะท้ายที่เราเรียกว่า la consonne นะฮะ finale นะครับ ก็คือตำแหน่งของพยัญชนะท้าย la แล้วก็ consonne finale นะฮะ consonne finale นั้นตัวอักษรไทยนะฮะ ตัวอักษรไทยแล้วก็เขียนด้วย ตัว ฟอฟันนะครับฟอฟัน ก็จะรูปเขียนก็จะเป็น F อยู่ท้ายนะครับ ตัวอย่างเช่นของเราเราจะได้คำว่า vif ฮะก็คือ vif ทับศัพท์นั้นเราก็จะได้คำภาษาไทยก็คือ vif vif หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่นคำว่า bœuf ครับ bœuf ที่แปลว่าเนื้อวัวเนี่ยนะฮะเราก็จะ ได้เขียนว่า bœuf ครับ เอ่อเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวเขียนแบบนี้นะครับ bœuf เวลาเราทับศัพท์เนี่ยนะฮะ bœuf เราก็จะเขียนแบบนี้นะครับ bœuf อันนี้คือเสียงเฟอร์ต่อไปมาดูเสียงเชอนะครับ เสียงเชอในตำแหน่งต้นพยางค์นะครับ ก็ภาษาไทยเขียนชอช้างนะครับ ภาษาฝรั่งเศสเขียนด้วย ซี เอช นะครับ ตัวอย่างของเรานะครับ ในในตัวอย่างของเราเราจะได้คำว่า ตัวอย่างก็คือ ตัวนี้นะครับ เราก็จะสะกดด้วยคำว่า chair นะครับ chair นะครับ ส่วนคำทับศัพท์นั้นน่ะเราก็จะอ่านด้วยคำว่า chair นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเจอคำว่า คำว่าอะไรครับคำนี้ เราก็จะออกเสียงด้วยคำว่า เอ่อด้วยคำว่า ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตนะฮะช็อกโกแลตนะฮะ อันนี้ คำทับศัพท์เราก็จะทับศัพท์ด้วย การเขียนว่าชอช้างออ่างกอไก่นะครับ แล้วก็กอลานะครับช็อกโกแลต อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเจอคำว่า C H E C นะครับ เราก็ทับศัพท์ด้วยคำว่า chic chic นะครับ ทับศัพท์นั้นเราก็จะเขียนด้วยคำว่า chic นะ ทีนี้ในตำแหน่งพยัญชนะสะกดหรือท้ายพยางค์นะครับ ที่เราเรียกว่า la consonne final นะฮะ ก็คือลานะฮะแล้วก็เป็น consonne Consonne แล้วก็ finale นะฮะ consonne finale เราก็มีตัวอักษรไทยก็คือชอช้างนะครับ รูปสะกดหรือรูปเขียนก็เป็น C H E นะครับ C H E ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเราก็คือคำว่า poche นะครับ ก็จะได้ว่า poche นะฮะ poche ส่วนคำทับศัพท์นะครับ ที่แปลว่ากระเป๋าเนี่ยนะฮะเราก็จะเขียนว่า poche นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า miche นะเราก็จะออกเสียงว่า miche ครับ miche คำทับศัพท์นะฮะเราก็จะเขียนว่า miche นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเราในเสียงเชอในวันนี้นะครับ